ค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวปังๆกันบ้างดีกว่าปังจริงๆปังจังๆปังจ๋าๆ
อืม เออ
จากคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาทีนี้ดังมากๆคู่กับคุณภรรยาเขาแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดถือฤกษ์ดีค่ะงามยามดีเลย12 เดือน 10 ปี 2566ทำพิธีลงเสาเอกเสาโทร้านคาเฟ่นาริตะสาขา2แล้วจ้า
ค่ะ นี
โอ้ยปั่งจริง
ปังจริงคุณผู้ชมโดยเมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้ให้คุณย่านะคะผู้ที่เลี้ยงดูแล้วก็มีพระคุณกับเจ้าตัวมาร่วมทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าตัวค่ะแล้วก็จะมีสมาชิกในวงหมอลำเดินทางมาร่วมงานด้วยบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความชื่นมื่นคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งไม่แปลกเลยที่เจ้าตัวนั้นหยิบจับอะไรก็ปังไปซะหมดเลยเพราะว่าเจ้าตัวนั้นได้เล่าเรื่องราวขนลุกผ่าน Facebook ไว้ว่าแบบนี้ค่ะเคยมาขอพรที่วัดบ้านหินเหล็กไฟจังหวัดยโสธร
อืม
ซึ่งเป็นวัดที่จังหวัดบ้านเกิดศรีภรรยาแพรวพราวแสงทองแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เจ้าตัวและครอบครัวอาศัยอยู่ในทุกวันนี้ค่ะว่าให้ลูกและครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ปังๆเงินที่ถูกโกงก็ขอให้ได้คืนแล้วกัน
อืม
โอ้โฮ
ถ้าสมหวังดังใจก็จะขอถวายปู่ท้าวเวสสุวรรณ2 องค์
ค่ะ
ซึ่งบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะบอกว่าไม่น่าเชื่อผ่านไปไม่กี่วันคุณผู้ชมค่ะมีคนติดต่องานเข้ามาแล้วก็ได้รายได้ตามจำนวนที่ถูกโกงไปเลยโอ้โหอันนี้คือไม่เชื่อแต่ว่าเกิดขึ้นจริงคุณผู้ชมไม่เชื่อต้องเชื่อจริงๆ
อืม ป๊าด ค่ะ อืม
และตอนนี้หยิบจับอะไรก็ปังไปหมดทุกอย่างเลยค่ะล่าสุดก็เลยถือได้ถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่แบบใหญ่มากๆคุณผู้ชมดูซะก่อนใหญ่กว่าตัวคนนะ
นี่ตามภาพหน้าจอเลยค่ะ
2 องค์ไปเลยกับทางวัดเรียบร้อยแล้วโดยเจ้าตัว
อ้อ แต่องค์นี้ดูเกรงขามมากเลยนะอืม
ดูแบบจริงจังท่านดูแบบดูปราบมารจริงๆอ่ะ
ค่ะ เออ
โดยเจ้าตัวค่ะก็ได้ไปไหว้บอกกล่าวท่านให้ช่วยคุ้มครองครอบครัวและคนในหมู่บ้านให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขด้วยค่ะพร้อมกับขอโชคลาภจากปู่ท้าวเวสสุวรรณมาฝาก
ค่ะ
FC อีกด้วย
อืม
ซึ่งเลขที่ได้คือไฮไลท์ดูดีๆมันอยู่ตรงนี้3
ค่ะ
กับ 7
แล้วข้างล่างมันเลขอะไรนะ
มันได้แค่2ตัวจริงๆอ่ะก็ทูบบนหมดแค่นี้เลขมันปรากฏแค่นี้จริงๆพี่แจ๊ค
แต่ว่าตัวแดงๆมันตัวอิหยังน้อ
ฉันดูเป็นเลขสี่อ่ะ
คือ ใช่เห็นเป็นเลข4374ได้บ่
นี่ไงอันนี้ก็แล้วแต่ตาใครตามันแล้วกันแล้วแต่ดวงคนกันละกันคุณผู้ชม
ได้บ่จ้า ค่ะ
อ่ะต่อกันดีกว่าส่วนข่าวนี้ต้องบอกว่าไม่ได้มาคนเดียวพากันมาเป็นทีมงานเลยล่ะค่ะสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนำทีมโดยบอสโจและน้องอุ๋งอิง
อืม ค่ะ นี
เมื่อ่วานนี้ค่ะเดินทางไปที่วัดสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษอย่าว่าโมก็โมดิฉันเคยไปเที่ยววัดนี้มาแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ อืมโอ้
ด้านในบอกเลยว่ามีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นศักดิ์สิทธิ์มากๆมีของเก่าของแก่คุณผู้ชมวัดนี้ต้องไปให้ได้จริงๆนะคะพอไปถึงวัดเนี่ยก็ไปทำอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ อืม ทำอะไรเอ่ยคะ
เดินทางไปถวายเสียงผลงานเพลงใหม่
อ๋อ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อ๋อ
ให้กับท่านเจ้าอาวาสได้ฟังค่ะรวมถึงเดินหน้าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันต่อเลยซึ่งถามว่าทำไมต้องเป็นเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ค่ะ เออ
ทางบอสโจเขาบอกแบบนี้เพลงนี้เป็นการขับร้องโดยศิลปินเลือดเนื้อเชื้อไขจากศรีสะเกษอย่างน้องอุ๋งอิ๋งแล้วเพลงนี้นะเป็นบทเพลงที่ตอบแทนให้กับพี่น้องเจ้าภาพที่ว่าจ้างในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละสาวน้อยเพชรบ้านแพงเยอะที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
บอกเลยว่าฤดูกาลที่ผ่านมาคือยกมือขึ้นงามๆให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
นะคะหลังจากที่ถวายเสียงเสร็จค่ะทางพระอาจารย์ก็ได้มอบวัตถุมงคลให้กับทางทีมงานเพื่อเสริมความปังท้าวเวสสุวรรณมหามงคลไปเลยใครพกไปไหนมาไหนก็ขอให้มีแฟนคลับติดตามเยอะๆนอกจากจะได้รับวัตถุมงคลแล้วค่ะก็ยังมีตัวเลขมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะคุณผู้ชมไปดูซิเลขนี้ป้ายแดงป้ายแดงคุณผู้ชม
อื ม ค่ะ อ๋อรถตู้คันนี้เหรอคะ
นี่เลข
อ่ะเลี้ยวกลับมาหน่อยเลี้ยวกลับมาหน่อย
ก็คือททหาร5264 กทมค่ะ
ก็คือ อ๋อ 5264
งานนี้เรียกได้ว่าทั้งขอพรจากอาจารย์แล้วก็ได้ทั้งเลขเด็ดจากรถบอสโจด้วยนะคะยังไงถ้าใครดูข่าวนี้ขอให้ทุกคนเลยนะคะทางหน้าจอแล้วก็ทาง
ค่ะ อืม ค่ะ
TikTok นะ
ค่ะ
เฮงเฮงปังๆค่ะเหมือนบอสโจเลย
อืมนะคะอ่ะ